กลับมาตรงกลางนะคะ กางขาทั้งสองข้าง ความกว้างประมาณหนึ่งเมตร จากนั้นนะคะมือเท้าเอวไว้ก่อน ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าจากข้อสะโพก มือวางที่ระหว่างเท้าทั้งสองข้างนะคะ ให้ส้นมือให้ส้นมือนะคะ อยู่แนวเดียวกับส้นเท้า จากนั้นหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกก้มพับตัวลง ให้ใช้สมาธินะคะ อยู่กับลมหายใจตัวเอง สองเท้าผนึกแน่น จะได้ความแข็งแรงของต้นขาสะโพกนะคะ แล้วก็เลือดจะไปเลี้ยงใบหน้า อันนี้ท่าปาซาริตา เอ นะคะ
จะยอมรับความจริง ที่เจอ
จากนั้นค่ะ เงยหน้าขึ้นมานิดนึงค่อยๆนะคะ กลุ่มท่าพับตัว ท่า inversion ขอให้ทำช้าๆนะคะ โอเค มือนะคะ มือซ้ายจับไปที่ขอบเท้าซ้าย มือขวาจับไปที่ขอบเท้าขวา หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกกางศอกก้มพับตัวลงตามองที่พื้นเสื่อ พาซาริต้า บี ให้ความรู้สึกนะคะ ตึงๆที่แฮมสตริงด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ เรายืนให้สตรองได้ด้วยต้นขาที่แข็งแรงนะคะ เท้าผนึกแน่น
สิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน ทำสิ่งนั้น
ค่อยๆวางมือด้านหน้าเสื่ออย่างนี้นะคะ ปรับลมหายใจปรับความดันก่อนนะคะ ค่อยๆยกตัวขึ้น โอเคค่ะ จากนั้นเราจะทำพาซาริต้า บี นะคะ สองมือประสานด้านหลังหายใจ หายใจเข้า หายใจออกยืดไปด้านหน้า พร้อมกับ วาดแขนข้างศีรษะไปด้านหลัง พาซาริต้า สี่
จะได้รับความจริง ต้องเจ็บปวดไว้ เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
ค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ มือวางรูปถ้วยด้านหน้า ไปช้าๆทีละสเต็ปนะคะ ปรับความดันก่อนนะคะ ปรับเลือดลมก่อน มือเท้าเอว ม้วนไหล่ค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ